างกระทรวงแรงงานเองครับรัฐมนตรีแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็ประชุมร่วมกับทางกรมการจัดหางานครับมีรายงานว่าจำนวนแรงงานกัมพูชาในไทยมีทั้งหมดกว่า 500,000 คน ในจำนวนนี้แบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกันครับก็คือแบบที่มาถูกต้องตามกฎหมายมี 400,000 คนเข้ามาทำงานบ้านเรานะครับ2ก็คือเข้ามาแบบผิดกฎหมาย แล้วก็มีอีกส่วนที่เข้ามาเก็บผลไม้ตามฤดูกาลอันนี้มีไม่เกิน 20,000 คนเป็นแรงงานประเภทไปกลับนะครับและล่าสุดได้ประชุมร่วมกับทางสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยก็แจ้งมาว่าแต่ละสภานายจ้างเนี่ยก็มีแรงงานกัมพูชาเป็นจำนวนมากได้รับการยืนยันว่ายังไม่มีแรงงานกัมพูชาแจ้งความประสงค์กลับประเทศกัมพูชา
อืม
วันนี้ทางสภานายจ้างเขาแจ้งฝั่งกระทรวงแรงงานนะ
ค่ะ
ฮะ ทั้งนี้ครับรัฐมนตรีแรงงานก็ยืนยันว่าจะไม่มีการผลักดันแรงงานชาวกัมพูชากลับประเทศแต่ถ้าใครสมัครใจจะเดินทางกลับอันนี้ยินดีไม่ขวางที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือสำหรับแรงงานกัมพูชาที่พาสปอร์ตหมดอายุไม่สามารถกลับไปทำพาสปอร์ตใหม่ได้กรมการจัดหางานก็จะช่วยยืดช่วยต่ออายุให้อีก1ปีพร้อมกับขอให้สถานประกอบการสบายใจได้ว่าถึงแม้จะเกิดสถานการณ์ในพื้นที่ มีความตึงเครียดในชายแดนแต่ว่าประเด็นแรงงานชาวกัมพูชาที่มาทำงานในไทยย้ำว่ายังคงทำงานได้ต่อเนื่องและยังไม่มีใครขอเดินทางกลับนะครับแล้วถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อก็ยังมีแรงงานจากเมียนมาลาวแล้วก็เวียดนามซึ่งก็มีชาวเมียนมาเนี่ยเป็นจำนวนมากที่สุดด้วยครับ
ได้รับการยืนยันจาก เจ้าของ สถานประกอบการว่าขณะนี้ยังไม่มีแรงงานชาวกัมพูชาที่แจ้งความจำนงขอกลับประเทศก็คือไม่มีใครอยากกลับว่างั้นเถอะคือยังอยากอยู่ในประเทศไทย และกระทรวงแรงงานเราก็ขอยืนยันนะครับ เราจะไม่มี การผลักดันแรงงานกัมพูชากลับประเทศกัมพูชา
ข่าวนะคะลงพื้นที่ซอยกีบหมูถนนสุเหร่าคลอง1บางชันเขตคลองสามวาค่ะช่วงเช้าเนี่ยนะคะก่อนออกไปทำงานก็พบแรงงานเยอะมากคุณผู้ชมคะก็เลยไปคุยกับแรงงานชาวกัมพูชากรณีที่ทางสมเด็จฮุนเซนเนี่ยโพสต์เรียกแรงงานกลับบ้านนายเนียมนะคะคนงานก่อสร้างวัย58ปีจากจังหวัดพัตบองเนี่ยนะคะก็บอกว่ามาทำงานที่นี่เนี่ยอย่างถูกกฎหมายเกือบ20 ปีแล้วคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่แต่ก็กลัวเหมือนกันว่าถ้ากลับไปแล้วเนี่ยคงจะไม่มีอะไรทำนอกจากทำนาทำไร่ถ้าเลือกได้เนี่ยขอเลือกอยู่ต่อที่ประเทศไทยดีกว่าถ้ารัฐบาลของประเทศไทยไม่ไล่กลับก็จะขออยู่ทำงานที่นี่ต่อนะคะเช่นเดียวกับนางนานะคะอยู่ไทยมา8 ปีอาชีพรับจ้างขายผักมาจากจังหวัดกำปงของกัมพูชาที่บ้านเนี่ยทำนาหากินค่อนข้างลำบากพอรู้ข่าวว่าจะมีการเรียกตัวกลับประเทศแล้วเนี่ยก็ไม่อยากกลับไปอยากอยู่ที่ไทยคือกลับไปก็คิดว่าน่าจะหากินลำบากก็เลยอยากจะเลือกขออยู่ที่ประเทศไทยต่อนะคะ นางเลียมค่ะนางเลียมมาจากจังหวัดเสียมราชบอกอยู่ไทยมา 2-3 ปีแล้วถ้าทางรัฐบาลกัมพูชาจะให้กลับจริงๆก็จะกลับเพราะว่าเป็นห่วงแม่กับลูกแต่ว่าจะกลับไปทำงานอะไรก็คงจะต้องเป็นงานก่อสร้างหรือว่างานที่รัฐบาลเขาบอกเอาไว้แล้วคุณผู้ชม
ครับ
คุณมาเนกเขาประกาศเลยว่าเขาเตรียมงานเอาไว้ให้นะคะคือถ้าจะจัดหาอะไรให้เนี่ยก็ว่ากันไปเดี๋ยวคงต้องทำงานอย่างนั้นแหละแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้เนี่ยก็จะขอเลือกอยู่ที่ประเทศไทยต่อไปเพื่อทำงานเก็บเงินรายได้เฉลี่ยเนี่ยที่ส่งกลับบ้านเนี่ยเดือนหนึ่งนะคุณผู้ชมนะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 บาทเลยนะ
ครับส่วนอีกจุดหนึ่งครับที่สุรินทร์ครับ เจ้าหน้าที่ไทยประจำด่านจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมก็ทำการเปิดประตูด่านตั้งแต่ 8 นาฬิกานะครับส่วน 9 โมงเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ด่านกัมพูชาก็เปิดแผงเหล็กกั้นลวดหนามก็พบว่ามีชาวกัมพูชาที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดและในพื้นที่สุรินทร์หอบหิ้วกระเป๋าสิ่งของเสื้อผ้าที่จำเป็นเดินทางกลับกัมพูชาเยอะมากนะครับหลายคนบอกว่าขอกลับไปรอดูสถานการณ์ก่อนเหตุการณ์สงบถึงค่อยกลับมาทำงานนะฮะ ส่วนที่ชาวกัมพูชาที่ข้ามแดนมายังฝั่งไทยเพื่อมาค้าขายอันนี้มีไม่เยอะนะครับ ส่วนรถบรรทุกมันสำปะหลังอันนี้ต่อคิวยาวเหยียดกว่า1 กิโลเมตรครับเพื่อรอข้ามฝั่งไปบรรทุกสินค้าเกษตรที่กัมพูชา ส่วนบรรยากาศการค้าชายแดนช่องจอมนี้เงียบเหงามากครับคนก็จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยเนี่ยประชุม JBC ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยนะเศรษฐกิจก็ยังซบเซาหนักอยู่ต่อไปก็ไม่มีท่าทีว่าจะคลี่คลายด้วยเนี่ยนะฮะ นี่ฮะรถที่ไปขนสินค้าทางการเกษตรโอ้โหยาวเหยียดแบบนี้เลยนะครับส่วนทาง